นี่ฉันรอดจากมันเจ้านั่นมาได้ไงวะเนี่ย ฉันเจ็บมากเลย เอ๊ะมันก็ต้องเจ็บสิวะ เออว่ากูพูดอะไรของกูวะเนี่ย ช่างแม่งมาดิ ฉันต้องทำให้หัวหน้าภูมิใจในตัวฉัน ฉันต้องทำให้หัวหน้าภูมิใจในตัวฉัน ฮูฮูฮ่าฮ่าฮ่า หัวเน่าครับ ผมจะทำให้หัวเน่าภูมิใจ แฮ่สวัสดีเพื่อน ไงเจ้านายโรเดลเช้า เอาอย่างนี้ใช่ไหมฮะมึงเอาอย่างนี้ใช่ไหม ตายเฮีย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเราว้าแบบดิจิตอล ว้าแบบดิจิตอล เอ้ตรงนี้คุ้นๆนะ ไม่เคยจำมันได้มั้ง ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเลยอะคุ้นๆไหม ไม่ ไม่อะอู้เราจับใครวะน่ะ ตัดจบอย่าง perfect ครับ